ความลับที่กกอกนะครับ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนนะครับ ติดตามช่องผมไว้จะทยอยเล่าให้ฟังทีละตอนทีละตอนนะครับ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของป้าบุหลันเนี่ยครับ ก็มี FC ถามมานะฮะว่าป้าบุหลันเนี่ยกับทนายตั้มเขา สนิทกันจริงหรือเปล่า หรือว่าป้าบุหลันเป็นใครอะไรทำนองเนี่ยนะครับ ก็มี คอมเมนต์มานะครับ ผมก็อยากจะเล่าให้ฟังนะครับ คือป้าบุหลันเนี่ยกับตัวผมเนี่ยไม่รู้จักกันเลยนะครับ ไม่รู้จักกันเลย ทีนี้ ทนายตั้มเนี่ยมาทำคดีให้ลุงพลปุ๊บเนี่ยนะครับ ทนายตั้มเนี่ยเขาเล่าให้ผมฟังนะเขาก็คุยกับป้าบุหลันประจำผมก็ ใครว่าป้าบุหลันผมก็ไม่รู้จักหรอกนะครับ ก็มารู้จักทีหลังนะ แล้วก็ ถามว่าป้าบุหลันสนิทกับทนายตั้มไหมผมก็เชื่อว่าก็สนิทกันนะ เพราะว่า ตั้มเล่าให้ฟังประจำว่า คุยกับป้าบุหลันนะครับ แล้วก็ป้าบุหลันเนี่ยจะเป็นคนที่ คอยส่งข่าวให้กับทนายตั้มนะครับ ใครมีอย่างนู้นมีอย่างนี้มีช่อง YouTube หรือว่ามีข่าวอะไรเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าป้าบุหลันเนี่ยน่าจะเป็นคนส่งข่าวให้กับทนายตั้มเป็นประจำนะครับ แล้วก็ ถามว่าทนายตั้มจะเชื่อป้าบุหลันไหมผมก็ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าทนายตั้มเขามีสายข่าว น่าจะมีหลายหลายคน แต่ว่าป้าบุหลันเนี่ยเป็นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ในทีมนะครับในทีมของทนายตั้มเนี่ย ตั้งแต่เป็นทนายให้ลุงพลแบบเต็มตัวนะครับ ก็มีทีมที่ทำงานให้อยู่นะครับ ก็จะเป็นไลน์กลุ่มนะครับจะมีไลน์กลุ่มอยู่มี ทนายตั้มมีตัวผม แล้วก็มีพี่อาคมนะครับ ซึ่งเป็นทนายความอีกคนหนึ่งนะครับของลุงพลเนี่ยนะฮะตอนนั้นนะครับ แล้วก็ปรากฏว่าป้าบุหลันนี่อยู่ในกลุ่มด้วยนะครับ ป้าบุหลันก็อยู่ในกลุ่มไลน์อันนี้ด้วยนะครับ คือทีมคดีน้องชมพู่มีกลุ่มนี้กลุ่มเดียวนะครับ ทีมของทนายตั้ม ไม่รู้กลุ่มเดียวเปล่านะครับ แต่มีกลุ่มเนี้ย ที่ผมอยู่ด้วยอ่ะมีแค่กลุ่มเดียว กลุ่มอื่นก็ไม่มีนะครับ ก็มีป้าบุหลันอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ เวลาประชุมหารืออะไรกันในกลุ่มไลน์ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยนะครับ ที่ทนายตั้มเป็นทนายให้ลุงพลเนี่ยนะครับ ก็จะคุยกันในกลุ่ม ซึ่งป้าบุหลันก็อยู่ด้วยนะครับ อันนี้คือที่หลายคนถามมานะครับว่าป้าบุหลันเป็นใครนะครับ แล้วก็สนิททนายตั้มจริงหรือเปล่า แล้วก็ผมเห็นรู้สึกว่าทนายตั้มจะไปเจอกับป้าบุหลันที่ต่างประเทศด้วยแหละนะที่ผมรู้เนี่ยก็มีเท่านี้นะครับ ส่วนป้าบุหลันเป็นใครอะไรเนี่ยผมนอกเหนือจากเนี่ยผมก็ไม่รู้แล้วนะครับ ก็รู้แต่ว่า เขามาสนิทกับทนายตั้มในช่วงนั้นนะครับ แล้วก็ป้าบุหลันก็เป็น แอดมินกลุ่ม FC ทนายเพื่อประชาชนอะไรด้วยมั้งนะครับ คือเขาก็มีรายละเอียดหลายอย่างอะนะครับแต่คร่าวๆเนี่ยผมรู้ก็ประมาณเนี้ยนะครับส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็คงไม่สามารถที่จะตอบได้ว่าตั้มเขาสนิทกับป้าบุหลันมากน้อยเพียงใดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ป้าบุหลันเขายืนยันมาว่าเขาคุยกับทนายตั้มอะไรตลอดเนี่ย ก็น่าเชื่ออยู่นะน่าเชื่ออยู่เพราะว่าตั้มก็มาบอกผมว่าเคย คุยกับป้าบุหลันอยู่ตลอดแล้วก็ไปต่างประเทศเขาก็ไปเจอกันนะครับอันนี้คือป้าบุหลันส่วน เท่าที่ผมรู้นะคืออย่างนี้นะใครจะชอบจะเกลียดป้าบุหลันหรืออะไรเนี่ยก็คงไม่เกี่ยวกับผมนะครับผมก็มายืนยันให้ว่าเขาก็สนิทกันจริงแหละนะครับส่วน เนื้อหาหรือว่า ความประพฤติหรืออะไรป้าบุหลันจะเข้าข้างใครอะไรเงี้ยผมไม่เกี่ยวนะไปเคลียร์กันเองนะครับ